สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ในเมื่อเช้าก็เจอกันแล้วนะครับ เวลาก่อนนอนวันนี้ก็เจอกันอีกนะครับ เข้ามาดูแล้วก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มีข่าวดีมานะครับ มีกล่อง เข้ามา แต่ว่า จะบอกเลยนะครับว่าเป็นฮอมือสองอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาแกะพร้อมกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อัปเดตข่าวนะครับ อัปเดตข่าวก็ กับเจ้าตัว Go Sky ตัวนี้ ก็ยังหางโบกอยู่นะครับ ยังแก้ไม่จบนะครับ เดี๋ยวว่าจะต้องสั่งชุดหาง นะครับ ชุดหางที่เป็นกิฟของมันเนี่ย แล้วก็เป็นพวก ball link นะครับกิฟ ball link นั่นแหละ เดี๋ยวก็จะเอามาใส่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะต้องหายแน่นอน เพราะว่าผมแปลงเอาของ X360 มาใส่เนี่ย ball link มันขนาดไม่เท่ากันนะฮะ ก็เลย ทำให้แบบเหมือนมันไม่พอดีอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ ผมก็คิดว่าน่าจะต้องใส่เป็นของมันเลยจะดีกว่า เพราะว่าเจ้าตัว Go Sky RS4 เนี่ย มันจะใช้ ball link ไม่เหมือน ball link 450 ทั่วไปนะครับ เพราะว่ามันจะมีขนาดที่เล็กกว่า นะครับ ต้องใช้เป็น ball link ของมันเลยนะครับ ตัวนี้อ่ะไม่ต้องเสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะ กับฮอลำนี้ฮอลำนี้จะเป็นฮอ420 นะครับ ไม่มีวิทยุ มีแบตเตอรี่เฮ้ย แบตเตอรี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวมาแกะพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ส่วนราคาเนี่ย จะบอกเกริ่นไว้เลยนะครับ ว่าอยู่ที่ประมาณ นะครับ 8,000 บาทนะครับลำนี้เข้ามาดูแล้วนะครับ ดูให้จบคลิปนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะให้กับเพื่อนๆได้ดู นะฮะ เดี๋ยวต้องหาคัตเตอร์กัน เอาคัตเตอร์หาย อ่ะเจอคัตเตอร์แล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวมาดูสภาพฮอนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ใครที่กำลังมองหา 420 มือ 2 นะครับ เห็นคลิปนี้แล้วรีบทักกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมก็จะ test บิน ให้กับท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะขายอย่างเดียวนะ เดี๋ยวจะต้องมี test บินนะครับ แล้วก็มาบายเข้ากับวิทยุของผมด้วย เพราะว่าลำนี้ไม่มีวิทยุนะครับ คลิปนี้จะไม่เป็นคลิปจะเป็นคลิปที่ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะถ่ายแบบเรียวๆแล้วก็พอถ่ายแต่ต้นจนจบแล้วก็ไปลงแบบเรียวๆเลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่สั่งตัว F06 มา1ลำนะครับ ก็ส่งไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครที่สนใจตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะบอกทีนะว่าช่วงนี้มันคงเป็นช่วงจัดโปรนะครับ อ๋อนี่ไม่ใช่อันนี้ไม่มีอะไรนะ <laughs> กล่องเปล่าๆนี่นะฮะ หนุนหัวหนุนท้ายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าสภาพฮอจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนนอนวันนี้นะครับก็ มารีวิวกับ 420 มือ 2 ให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก่อนนอน ของเพิ่งมาถึงเมื่อช่วงบ่ายๆนี้เองนะฮะ ม้วนมาหนามากเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้แกะกล่องกันมาแบบสดๆเลยนะฮะ <laughs> ไม่ได้ตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ นิดนึงนะครับ มีกล่อง Beast X มาฝากขายด้วยนะครับ กับเจ้าตัวนี้ เวอร์ชัน3นะครับ เห็นเขาโทรมาบอกผมอยู่ว่า ฝาก ประชาสัมพันธ์นะครับ ฝากขายกับ Beast X ด้วยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะ test บินด้วยนะครับ Beast X ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน3นะฮะ ก็ตัวนี้อยู่ที่ ขายอยู่ที่ ฟังราคานะครับ 1,850 บาทนะครับ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวจะ test บิน ให้กับท่านผู้ชมดูนะครับ ถ้าใครที่อยากได้ Beast X เอาไปบินเฮลิคอปเตอร์นะครับ ก็ตัวนี้ 1,850 บาทนะครับ เดี๋ยวจะเอามาใส่ Forza ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเซตบินกันแบบ 3D เลยนะครับ ถ้าใครที่สนใจนะ ทักมาเลยนะฮะ ก็จะ canopy เนี่ยก็จะเป็น ของ 420 นะครับ แต่ก็จะสภาพก็ สภาพก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะกับ canopy ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว ผมอะ ใจเลย เดี๋ยวผมจะให้ canopy อันนี้ไปแล้วกัน พอดีผมมีเหลือทิ้งไว้นะครับ เหลือเก็บไว้ นี่ครับเป็นของ เมื่อก่อนอ่ะมันของเลปเปอร์จำได้แล้วเป็นของเลปเปอร์ แล้วก็ตัวบูมเนี่ย มันเป็นจริงๆแล้วมันเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่า เขาติดสติกเกอร์นะครับ แบบนี้แต่ว่ามันถ้ามันลอกออกปุ๊บมันจะเป็นสีครีมนะครับ ซึ่งมันจะเข้ากับ canopy ตัวนี้พอดีเลยนะครับ แต่ว่าตัวเลขมันจะเป็น 380 นะครับ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆสนใจนะครับ ก็อาจจะไปเปลี่ยน เป็นตัวเลขตัวนี้เป็น 420 ก็ได้นะ <laughs> จะใส่ได้กันได้เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ canopy นี้ไม่มีรอยไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะ สภาพใหม่เลย เนี่ยใส่ได้พอดีไปเลย ก็เดี๋ยวจะต้องมาจัดทรงใหม่อีกนะเนี่ย เพราะว่าพวกสปีดพวกเนี้ยมันก็เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะใส่ได้พอดีเลย อันนี้คือ ไม่เป็นไร ผม ถือว่ามันแขวนอยู่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวใครเอาลำนี้ก็เป็น canopy อันนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ เข้ากับบูมอันนี้เดี๋ยวจะนั่งลอกสติกเกอร์ออก จะได้เป็นสีโทนเดียวกันนะครับ กับลำนี้เนี่ยครับ ก็จะได้ดูสวย ส่วนขาสกีเนี่ยเขาก็ เอา blade ของฮอ มาใส่ แต่ว่าไม่ต้องซีเรียสนะครับ เดี๋ยวผม จะเอาออกแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นขาสกีที่เป็นตีนเป็ดของมันนะครับ อันนี้เขามาใส่ว่าเอาไว้บินเวลาขึ้นจอด ขึ้นเวลาขึ้นแล้วก็ลงจอดนะครับ มันจะได้แบบไม่เอียงไม่อะไร แต่ผมมีขาสกีตีนเป็ดตัวนี้เยอะหลายอันเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะครับ ก็ เอาออกไปนะครับ เดี๋ยวจะต้องบินนิ่งแน่นอนลำนี้เดี๋ยวผมจะปรับแต่งอาการแล้วก็บินให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มดู base เลยดีกว่านะฮะ base นะครับจะเป็น base ที่ ไม่เหมือนกันนะครับ แม้นึกว่าเหมือนกัน ไม่เป็นไร ผมมี base อยู่เดี๋ยวผมจะหาที่มันเป็นลายเดียวกันนะฮะใส่ให้ นะครับมันจะได้เหมือนกันอันนี้มันมาคนละแบบ แต่ก็เดี๋ยว จะอาบน้ำแต่งตัวให้มันดูดีละสำหรับลำนี้นะครับแล้วก็มอเตอร์เป็นของ ALZ นะครับ เป็น Devil นะครับเป็นของมันเลยนะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆเลยนะครับ แล้วก็ servo ยกพีเป็นของ JX Servo แต่ว่า ตัว2ตัวหน้าเนี่ยจะเป็นตัวสีแดงส่วนตัวหลังจะเป็นตัวสีดำ นะครับแต่ว่าเป็นยี่ห้อ JX เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาที่กล่องเป็น K-bar น้ำเงิน สภาพกล่องก็โอเคอยู่นะครับ แล้วก็มี servo กันหางเป็น KT 565ชุดไฟก็ถือว่าเทพเลยนะแล้วก็มาที่แบตเตอรี่นะครับก็จะเป็น Platinum Hobby Wing 60 แอมป์นะครับชุดไฟถือว่าเทพนะอันนี้แค่ปรับแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับก็สามารถที่จะ ดูสวยได้เลยนะฮะเฟรมไม่มีแตกไม่มีหักนะครับดูจากตรงนี้แล้วโอเคก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวจะต้องมาตั้งสายพานใหม่นิดนึง แล้วก็พวกชุดหางนี่ครับก็โอเคอยู่ ลำนี้เดี๋ยวจะ ปรับแต่งบินให้กับท่านผู้ชมได้ดูหรือถ้าใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับสนใจก็รีบทักกันเข้ามานะครับในราคา 8,000 บาทนะครับเดี๋ยวจะ ทำให้มันดูดีกว่านี้อันนี้เพิ่งแกะกล่องมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ <laughs> นะครับ ก็สำหรับในคลิปวันนี้นะครับใครสนใจก็ ทักมานะครับไม่มีแบตเตอรี่ให้นะลำนี้ไม่มีแบต นะครับไม่มีวิทยุนะครับไม่มีแบตแล้วก็ไม่มีวิทยุ นะครับใครสนใจก็ทักกันเข้ามาสำหรับลำนี้รีบรีบรีบเลยนะครับใครเอาก่อน ทักมาก่อนได้ก่อนนะครับกับลำนี้แล้วก็เดี๋ยวส่วนใน F06 ตอนนี้อีกนิดนึง F06 EC 135นะครับก็ยังมีขายอยู่นะแต่ทีนี้ในส่วนของ ช่วงแรกเนี่ยที่ได้ราคาเป็น 6,500 เนี่ยคือเป็นช่วงที่ผมจัดโปรโมชั่นนะครับ แต่ว่าจะอยู่ราคา 6,500 เนี่ย จะอยู่ถึงกลางเดือนสิงหาคมวันที่15สิงหาคมนะครับพอหลังจาก15สิงหาคมแล้วเนี่ยก็จะปรับเป็นราคา 7,450 บาทนะครับเพราะถ้าใครที่อยากจะได้นะครับตอนนี้ก็รีบทักกันเข้ามาก็อยู่ในราคา 6,500 นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นราคา 7,450 นะครับมันก็จะมีเป็น ยังเขาเรียกว่ายังไงล่ะเป็นช่วงจัดโปรโมชั่นนะครับ ก็ผมก็ยังแปลกใจเอ๊ะทำไมมันถึงถูกจังอ๋อมันเป็นช่วงจัดโปรโมชั่นนะครับมันเพิ่งเข้ามาใหม่ลำนี้นะครับ มันเป็นตัวใหม่ F06 EC 135นะครับกำลังมาแรงเลยนะครับ มันเพิ่งมาใหม่นะครับ แล้วก็เป็นตัวใหม่ล่าสุด แล้วก็มีการบินแบบคล้ายๆแบบระบบ GPS ด้วยนะครับ ก็เป็นช่วงจัดโปรโมชั่น 6,500 ถึง 15 สิงหาคมนี้ หลังจาก 15 สิงหาคมนี้แล้วเนี่ยจะเป็นราคา 7,450 บาทนะครับ ยังไงก็รีบๆเลยนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อน แล้วก็ไม่ไหวแล้วง่วงนอนแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอตัวพักผ่อนก่อน กับเอกสายหมุนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ